สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ หลายๆท่านบอกว่าอยากฟังเลขฝันเชฟทีปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ บอกว่างวดนี้เชฟฝันบ้างไหมนะครับ อยากจะฟังความฝันนะครับ ก็มีฝันดีอยู่หลายคืนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็น่าจะเป็นคืนล่าสุดนี่แหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันให้ฟังนะครับ สำหรับเลขความฝันหรือว่าเรื่องราวของความฝันนะครับ ในน่าจะเป็นของงวดนี้นะครับ ตามความฝันนะครับ เชฟฝันแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟังดีๆนะครับ มันอาจจะมีทั้งใบแปลความฝันแล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในฝันนะครับ นะก็ต้องนะตัวเลขที่อยู่ในฝันเนี่ยก็คือมันจะมีเกี่ยวกับเลขลอตเตอรี่ด้วยนะนะครับ เป็นเลขเลขลอตเตอรี่ที่เอ่อเป็นเลขสามตัวที่อยู่ในฝันนะครับ เดี๋ยวฟังความฝันก่อนนะครับ ฝันแบบนี้นะครับ ฝันว่าเหมือนตัวเองไปเที่ยวที่ปางช้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ลำปางหรือว่าที่อยุธยานะครับ เพราะว่าเชฟเคยไปสองที่ก็เลยแต่ในความฝันมันคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นปางช้างนะครับ แล้วก็ระหว่างที่กำลังเดินดูช้างอยู่นะครับ กำลังเดินดูช้างอยู่ แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปเช่าเพื่อที่จะนั่งบนหลังช้างเดินสักรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในจังหวะที่กำลังจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นบนหลังช้างเนี่ยนะครับ ก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังแบบวิ่งกันเหมือนตกอกตกใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยตามไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็เห็นคนมุงกันเต็มเลยนะครับ คนมุงกันเต็มเลย ก็ปรากฏว่าในฝันเนี่ยเห็นว่าแม่ช้างกำลังจะตกลูกนะครับ โอ้ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ ในฝันตื่นเต้นกันใหญ่ แล้วก็เห็นช้างกำลังจะตกลูกนะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้ยินมีคนบอกว่าแม่ช้างตกลูกแล้วนะครับ ตกลูกแล้ว คลอดลูกแล้วนะครับ เป็นลูกแฝดสี่ตัวนะครับนะครับ โอ้คนก็ดีใจกันใหญ่นะครับ เฮฮากันใหญ่นะครับ เฮฮากันใหญ่นะครับ แล้วก็พอเห็นว่าลูกช้างตกลูกแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเชฟก็ได้ยินคนแก่คนหนึ่งบอกว่าโอ้อย่างนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะก็เลยเชฟก็เลยหันไปถามเขาว่าแล้วจะซื้อเลขอะไรนะครับ เขาก็บอกเชฟกลับมานะครับอ่ะก่อนที่จะไปฟังว่าคนแก่บอกอะไรในฝันนะครับ ไปดูใบแปลฝันก่อนนะครับ ใบแปลฝันช้างคลอดลูกแฝดสี่ตัว อันนี้คือใบแปลฝันนะครับ ใบแปลฝันที่ เอ่อให้มางวดนี้นะครับ ช้างคลอดลูกแฝดสี่ตัวนะครับตัวเด่น สี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปด นะครับ ตัวเลขที่จับคู่ให้มี ศูนย์เจ็ด แปดหก สี่เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าเก้า มีห้าสอง มีห้าสองเก้า มีศูนย์เก้าเก้า มีสี่หนึ่งเจ็ด มีเจ็ดเก้าศูนย์ มีเจ็ดเก้าแปดนะครับ เอาละครับถ้าสังเกตดูดีๆจะจะเห็นว่าเชฟ วงกลมสีแดง กับสีน้ำเงินเอาไว้ นะครับ อ่าวงกลมสีแดงกับสีน้ำเงินเอาไว้นะครับมันคือมันไปตรงกับเลขฝันนะครับตรงจุดนี้ นะครับสีแดงคือเลขที่เชฟ ได้ยินในฝันนะครับ คนแก่บอกเอาไว้ว่า เดี๋ยวจะไปซื้อเลขเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นะแต่ว่าเชฟบอกว่าอ้าวทำไมเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ทำไมไม่เป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดเก้าแปดอะไรเงี้ยคือเชฟพูดในฝันนะครับ อันนี้คือถามคนแก่ในฝัน นะครับมันก็เลยเป็นสองเลขสองชุดนะครับที่เชฟวงกลมสีแดงกับ สีน้ำเงินเอาไว้สีน้ำเงินนี่คือเลข ที่เชฟถามคนแก่ในฝันว่า แล้วทำไมไม่ซื้อเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าแปด นะครับ คนแก่บอกไม่ชอบเลขเจ็ดเก้าศูนย์นะครับจะไปซื้อเลขเจ็ดเก้าศูนย์จะไปซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับอันนี้คือคนแก่เขาบอกในฝันนะครับ แต่ว่าเชฟบอกในฝันคือเจ็ดเก้าแปดนะครับ ก็เลย mark เอาไว้นะครับ นะก็ไปดูอีกหนึ่งตำรานะครับตำรานี้เขาบอกว่าฝันเห็นช้างหลายตัว นะครับในในฝันก็คือเอ่อเลขเนี่ย คือคร่าวๆก็คือเห็นช้างเยอะแหละเพราะว่ามันเป็นปางช้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเลขก็เอ่อช้างเนี่ยในฝันเนี่ยก็คือช้างตกลูกสี่ตัว นะครับตกลูกสี่ตัวก็คือเป็นเลขเอ่อลูกแฝดสี่ตัว ก็แค่ก็แค่เลขอ่าลูกก็สี่ แม่อีกหนึ่งก็เป็นห้าแล้ว ก็คือห้าแล้วนะครับ อันเนี้ย หรือว่าจะเป็น อ่ายังไงห้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ ช้างฝันเห็นช้างก็มีน่าจะมีเจ็ดมีเก้านะครับว่านะครับ นะครับอ่ะนะครับก็ว่ากันตามนั้นนะครับเรื่องราวของความฝันเนาะ นะครับหลายๆท่านก็อยากจะฟังนะครับแล้วก็ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับเรื่องราวของความฝันนะครับเอาในช่วงท้ายไปดูแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับปู่กองหินแตกนะครับ เลขบาทน้ำมนต์นะครับงวดนี้ เลขสี่ตัวในบาทนะครับก็จะมีสี่ศูนย์หกสามหรือว่าสี่ศูนย์เก้าสามนะครับ สี่ศูนย์หกสาม สี่ศูนย์เก้าสามนะครับเลข งวดนี้สำหรับปู่กองหินแตกนะครับ นะท่านไหนที่ตามเลขบาท น้ำมนต์ของปู่ นะครับก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ เลขก็ชัดเจนนะครับชัดเจนก็มีเลขหกเนี่ยครับที่ เนี่ยครับถ้าตีมาฝั่งนี้มันอาจจะเป็นเลขเก้านะครับ ก็อาจจะเป็นเก้าศูนย์สาม สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้านะครับ นะสามสี่หก สามสี่เก้านะครับก็จะประมาณนี้นะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เก็บตกเลขใบปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโนนะครับณน้ำณน้ำตกคลองไทรนะครับ นะแล้วก็มีอีกหนึ่งใบพิเศษนะครับ อีกหนึ่งใบพิเศษนะครับเลขชัดๆลอตเตอรี่นะครับ ที่พระอาจารย์ชัยชนะแบ่งปันมานะครับ ก็จะเป็น อ่านดูที่ใบปริศนาธรรมก่อนนะครับ ตัวเลขแดงชัดเจนนะจะมีสองแปด สองห้าแล้วก็เลขแปดนะครับที่แดงชัดเจนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งใบเนี่ยก็จะเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับลอตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นเก้าสองหกแล้วก็สามเจ็ดสี่แล้วก็มีเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่ทางพระอาจารย์ชัยชนะให้มาเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ นะครับ ฝากเอาไว้ ประมาณนี้สำหรับพระอาจารย์ชัยชนะทั้งปริศนาธรรมแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดนี้ นะครับชื่นชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ นะก็อนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ นะครับไว้นะโอกาสนี้นะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ